ที่นี่สถานีรถไฟพิษณุโลกนะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นขบวน 201 กรุงเทพปลายทางพิษณุโลก ได้เกิดเหตุตกรางขึ้นค่ะ เมื่อเวลา 18 นาฬิกา ซึ่งสาเหตุตกรางนั้นยังไม่แน่ชัดนะคะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 21 นาฬิกาแล้วค่ะกำลังรอรถมาช่วยจากอุตรดิตถ์ค่ะ เดี๋ยวรอรับชมพร้อมๆกันนะคะ
มาแล้วนะคะ ขบวนรถพิเศษช่วยอันตรายขบวนที่ 3304 ซึ่งมาจากโรงรถจักรอุตรดิตถ์ค่ะ ทำขบวนโดยรถจักร GEK 4012
โปรดทราบ ผู้โดยสารที่รอการโดยสารกับรถเร็วเที่ยวขึ้นขบวนที่ 109 กรุงเทพปลายทางเชียงใหม่ เที่ยวกำหนดเวลา 20:37 น.ขบวนรถล่าช้าเพิ่ม ขณะนี้ขบวนรถจอดรอเปิดทางที่สถานีบ้านใหม่ ถ้าออกจากสถานีบ้านใหม่แล้วจะแจ้งให้ทราบค่ะ ผู้โดยสารไม่ประสงค์จะเดินทางติดต่อขอคืนเงินได้ที่ห้องจำหน่ายตั๋วค่ะ สถานีรถไฟพิษณุโลกขออภัยในความไม่สะดวกค่ะ
นี่เป็นรถบปก.หรือรถโบกี้ปั้นจั่นกลของแขวงอุตรดิตถ์นะคะ ซึ่งวันนี้จะมาเป็นพระเอกในภารกิจกู้ภัยในวันนี้ค่ะ ช่วงนี้ทีมกู้ภัยกำลังเตรียมของกันอยู่ เดี๋ยวเราจะพากันไปดูอีกด้านหนึ่งนะคะ ภาพออกจากมืดๆหน่อยนะคะ เพราะบริเวณนี้ไม่ค่อยมีแสงไฟสักเท่าไหร่ เราก็พยายามหามุม หาจุดที่สว่างๆมาให้รับชมกันนะคะ จุดเกิดเหตุอยู่ที่ทาง2ซึ่งจะกีดขวางการเดินรถในทางประธานค่ะ แต่ยังโชคดีที่รถยังสามารถผ่านทางหนึ่งได้นะคะ
ไม่เกิน 20 นาทีพี่
ขบวนรถที่เข้ามาในชานชาลาที่1นะคะ เป็นขบวนรถเร็ว 108 เด่นชัยกรุงเทพค่ะ
ที่นี่สถานีพิษณุโลกที่นี่สถานีพิษณุโลก ผู้โดยสารโปรดจะลงสถานีพิษณุโลกก่อนลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระที่นำมานำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะ ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่1ขบวนเร็วเทล่องขบวนที่108รับส่งผู้โดยสารจากสถานีเด่นชัยปลายทางสถานีกรุงเทพ
ขบวน 108 จะผ่านจุดเกิดเหตุเป็นขบวนแรกนะคะ โดยใช้ความเร็วไม่เกิน 5 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ขบวนที่จะผ่านต่อไปนะคะ เป็นขบวน 109 กรุงเทพเชียงใหม่ค่ะ ซึ่งขบวนนี้นะคะ จอดอยู่ที่สถานีบ้านใหม่เป็นเวลานาน เพื่อรอเคลียร์ทางค่ะ ตอนนี้เวลาก็จะเกือบ5 ทุ่มแล้วนะคะ จะเห็นว่าเตรียมทำการยกแล้วค่ะ เดี๋ยวรอขบวน 52 เชียงใหม่กรุงเทพผ่านไปอีกขบวนหนึ่งก่อนค่ะ เริ่มภารกิจกันต่อเลยค่ะ ช่วงนี้ก็จะปิดทางยกกันแบบยาวๆเลยนะคะ เพื่อที่จะเปิดทางให้ขบวน 9 และขบวน 10 ซึ่งทั้งสองขบวนนี้นะคะ จะเข้าชานชาลาที่ 1 ของสถานีไม่ได้ จะติดโครงสร้างของชานชาลาที่ 1 ค่ะ ตอนนี้เวลาก็จะเที่ยงคืนแล้วนะคะ กล้องตอนนี้แบตก็ใกล้จะหมดแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าในช่วงเวลากลางวันค่ะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายภาพเหตุการณ์หลังจากที่เขายกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ